สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาถามเยอะนะคะ ว่าเมื่อก่อนหน้าเป็นอย่างเนี้ย แล้วหายได้ยังไงนะคะ รูปนี้นะคะ เมื่อตอน 20 กว่าปีเองนะคะ ประมาณ คือมาเป็นสิวรอบสองอะค่ะ เมื่อก่อนใช้ R นะคะ แล้วก็หาย พอหายแล้วก็ไปเรียนกรุงเทพนะคะ พอไปเรียนกรุงเทพแล้วก็เผลอไปใช้ตัวอื่นนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นสิว แล้วรูปนี้ก็เลยเป็นรูปรีวิวนะคะ ตอนรักษาตอนแรกไม่มีรีวิวนะคะ เพราะตอนนั้นรู้สึกว่า มันไม่ได้มีเทคโนโลยีเหมือน ปัจจุบันหรือว่าตอนนั้น 20 กว่าปีก็เริ่มมีโทรศัพท์ที่ถ่ายรูปได้นะคะ ก็เลยถ่ายไว้ตอนนั้น 20 กว่าปีนะคะ ภาพนี้นะคะ ก็เริ่มต้นรักษานะคะ รอบแรก ก็รักษา จนหาย แล้วก็ขึ้นไปเรียนกรุงเทพนะคะ แล้วก็ไปใช้ของยี่ห้ออื่น ก็ของที่ใช้ก็ยี่ห้อในห้างนะคะ ห้างดังด้วยนะคะ ก็ของแบบมีอย.นะคะ ที่ได้เป็นสิวรอบสองเหมือนภาพนี้ ก็เริ่มต้นมารักษารอบสองนะคะ เริ่มต้นก็คือมีสบู่นะคะ แพ็คคู่ตัวนี้นะคะ 2 ก้อนนะคะ 260 บาท ก็ตอนนั้นก็ใช้ได้ประมาณสัก 6 เดือนนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ผงพอกหน้านะคะ 280 บาท ก็พอกหน้าแรกๆก็พอกทุกวันเลย เพื่อลดอาการสิวนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเป็นสิวอักเสบเหมือนในภาพนะคะ ก็ใช้ตัวแต้มสิวฆ่าเชื้อนะคะ สิวหัวหนอง สิวเลือดสิวอะไรเงี้ยช่วยได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ มาเช็ดด้วยโทนเนอร์ทุกวัน โทนเนอร์ตัวนี้ดีมากนะคะ เช็ด กลางวันปุ๊บสิวยุบเลยแห้งเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้ามันก็ไม่มันด้วย แล้วก็หลังจากใช้ตัวนั้นปุ๊บ เราก็มาทา เอ็กเซน ผลัดเซลล์ผิวตัวนี้นะคะ 360 บาทค่ะ คือที่ใช้เป็นเซตก็คือว่ามันจะได้ฆ่าเชื้อสิวได้ไวนะคะ แล้วก็พอเราลงยาให้ครบ 3 วัน 3 คืน รู้สึกหน้ามันจะแดงๆตึงๆนะคะ เราก็หยุดทุกตัวนะคะ เราก็มาใช้แค่ เซรั่มปรับสภาพผิวหน้านะคะ เซรั่มปรับสภาพผิวหน้าก็จะมีที่ร้านอยู่2ตัว ถ้าเกิดมีงบน้อยก็แนะนำเป็นใช้ตัวนี้นะคะ 420 บาทค่ะ ใช้ตัวนี้ลดอาการบวมแดงได้นะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนคือหน้าบวมก็คือจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอหน้าเราเริ่มผลัดเซลล์ เราก็ใช้แค่ผงพอกหน้านี้ทุกวันนะคะ ไม่เกิน1อาทิตย์หน้าก็จะกลับสู่สภาพปกติ หลังจากนั้นถ้าเกิดยังมีสิวตกค้าง ให้เราเวียนใช้เหมือนเดิมตั้งแต่เริ่มต้น ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราพอใจในผิวเรา ตอนนี้อายุ 39 ปีนะคะ 39 ปีค่ะ นี่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทาเฉพาะกันแดดตอนเช้าบางๆ แล้วก็เขียนคิ้ว 39 ปีหน้าก็รอดนะคะ วันนี้มาถ่ายที่แสงแดด เพื่อให้เห็นผิวชัดๆนะคะ ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าสนใจในตัวสินค้า ทักเอ็มมาได้นะคะ เบอร์ 0835493642 นะคะ ชื่อคุณเอ็มค่ะ ยินดีให้บริการทุกคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ